สวนมะกอกเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเอื้อประโยชน์ให้ครูของโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในโมร็อกโกนำมาสอนคณิตศาสตร์แก่เด็กๆ ริมถนนสายหลักของเมืองชนบทที่ชื่อว่าสมีมูคือที่ตั้งของโรงเรียนซิดีสบูสกรี
بالنسبة لمدرسة بوسكري
โรงเรียนซิดีบุสกรีในเมืองสมีมู มีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบสอง คนนะครับ ครู ยี่สิบสอง คน นักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆนี้ แต่ก็มีบ้างที่ต้องเดินทางไกลหลายกิโลเพื่อเข้ามาเรียนหนังสือ ผมชื่อฮุสเซน อิซาอุอิด เป็นครูที่โรงเรียนซิดีบุสกรี สอนที่นี่มาแล้ว ยี่สิบห้า ปี เมื่อก่อนเคยสอนภาษาฝรั่งเศสครับ แต่ตอนนี้ผมสอนคณิตศาสตร์ เพราะมีส่วนร่วมในกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมที่จัดขึ้นในโรงเรียนตลอดปีการศึกษา ความคิดเรื่องการปลูกต้นมะกอกเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ในยุค เก้าสิบ ต้นๆ ทางรัฐบาลแจกกล้ามะกอกให้กับโรงเรียนจำนวน สองสาม ต้น เราจึงนำมันมาปลูกแล้วก็เพิ่มจำนวนเป็น ยี่สิบ ต้นที่สวนด้านหลังโรงเรียนของเรานี่แหละครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพวกเราก็ดูแลต้นมะกอกพวกนี้มาเกือบ สิบสี่ ปีแล้ว
และแล้วเด็กนักเรียนอายุ สิบเอ็ด ขวบของชั้นป หก จึงเริ่มต้นโครงการเรียนคณิตผ่านต้นมะกอก
เราจะวัดค่าของสองสิ่งที่แตกต่างกันคือมะกอกและก็น้ำมัน ครูจะแจกกระดาษให้พวกเธอประเมินค่าโดยตัวเอง ด้านหนึ่งจะเขียนคำว่ามะกอก ส่วนอีกด้านจะเขียนคำว่าน้ำมัน
هنا مجموعة
เราครอบคลุมหัวข้อการเรียนในวิชาคณิตศาสตร์หลากหลายหัวข้อครับ ผ่านกระบวนการกลั่นน้ำมันมะกอก ครูต้องการว่าต้นมะกอกหนึ่งต้นจะให้ผลผลิตเป็นผลมะกอกจำนวนเท่าไหร่ และจะได้น้ำมันเท่าไหร่
ثلاثين تسير اي حيت ما عرفتش ثلاثين
إما كمية الزيت الزيت
مش كنزيد عليها
لتر الزيت
عشرة عشرة لتر خمسة تسير
عشرة.
تسير عشرة عشرة لتر. قريبا عندنا عشرين. صافي غادي يقد هذاك سميتو الحبوب ديالو داك.
ปกติเราจะเก็บผลมะกอกกันช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน เด็กๆมีส่วนร่วมโดยการเก็บจากกิ่งเตี้ยๆกันก่อนนะครับ
أخذ شد عليا. ما قدرتش الا ما قدرتش تروح جماعة.
จากนั้นพวกเขาก็จะใช้หลักคณิตศาสตร์ในการคำนวณหาน้ำหนัก อัตราร้อยละ แล้วก็เศษส่วน
شنو شو شو
زيد شوية. هي هذيك تو
صافي صافي هذه هي هذه.
جوج كيلو. تكويسه تكويسه.
ولدينا أشجار، لدينا تسعة.
เรามีต้นมะกอกทั้งหมด สิบเก้า ต้น ได้ผลผลิตทั้งหมด หกร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ถ้าเราคำนวณหาค่าเฉลี่ยของจำนวนผลผลิตของมะกอกต่อหนึ่งต้น เราจะคำนวณด้วยวิธีอะไร
หารครับ
นั่นกับอะไร
หกร้อยห้าสิบเจ็ด หารด้วย สิบเก้า ครับ
ใช่เลยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เราสามารถหาค่าเฉลี่ยผลผลิตต่อต้นโดยการนำเอาจำนวนผลมะกอกทั้งหมดที่เก็บได้หารด้วยจำนวนต้นมะกอกทั้งหมดนะ
ثمانية وعشرين.
ثمانية وعشرين.
تسعطاش.
تسعطاش.
เด็กๆทำงานเป็นกลุ่มครับ แต่ละกลุ่มได้ผลรวมที่แตกต่างกันออกไป พวกเขาจึงช่วยกันหาผลรวมที่ถูกต้องที่สุดนะครับ เพื่อจะได้คำตอบ
سبعطاش. واحد وعشرين زائد سبعة ثمانية وعشرين.
إذا يمكن كل مجموعة وتقارنوا الأجوبة ديالكم باش تبقى نفس. لا تحسبوا الآن ذهنيا يعني. إذا بمشاركة المجموعة كلها. إذا
عندي هاد الجوج الأولين، أنا هادو أنا هادو صافي، أح هادو هادو هادو.
شحال درتي من الأرقام؟ جوج.
จากนั้นผมขอให้นักเรียนคนหนึ่งออกมาหน้าห้องแล้วก็เขียนคำตอบให้เพื่อนทั้งชั้นได้ดูกันนะครับ ว่าถูกหรือเปล่า ในโจทย์ข้อนี้
العملية أه وحدة.
هنا ما هو معدل إنتاج الشجرة الواحدة من الزيتون؟ آه إيمان.
معدل إنتاج الشجرة الواحدة هو أربعة وثلاثون كيلوغرام
ميلا.
من الزيتون.
เด็กมีโอกาสได้ศึกษาขั้นตอนการกลั่นน้ำมันมะกอกด้วยนะครับ ซึ่งทำให้พวกเขาได้รับความรู้เพิ่มเติม นอกเหนือจากความรู้ในชั้นเรียน ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ
بخير بخير. أيوب، فاطمة، إيمان.
مية كيلو.
ขั้นตอนการบดมะกอกยังเป็นแบบดั้งเดิมครับ พวกเขาใช้อูฐเป็นตัวขับเคลื่อนให้เครื่องบดนั้นทำงานได้ครับ เด็กๆไม่ได้ไปที่โรงกลั่นเพื่อดูอูฐทำงานเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขาต้องจดบันทึกข้อมูลต่างๆ อย่างเช่นรัศมีของเครื่องบด และก็ระยะเวลาที่อูฐใช้ในการเดินจนครบหนึ่งรอบนะครับ ขั้นตอนการบดเอาน้ำมันมะกอกทำให้เราคำนวณหาความเร็วระยะทางและเวลาที่ใช้ได้
آه مثلا عندنا دائرة. إذا الدائرة عندها واحد النقطة هنا.
نقطة
نعم، مر
مركز.
مركز الدائرة، مركز
دائرة.
الدائرة. هنا هذا الطرف هذا كيتسمى
شعاع.
نعم شو شا. إذا كنرمزوا ليه بحرف R، كنرمزوا ليه بحرف R، حرف R هو غي
هيا.
rayon. D كناخذوا الحرف D dia diamètre péri périmètre P périmètre. نعم، محيط الدائري يساوي
قطر
pi
مضروب في ثلاثة فاصلة أربعة عشر.
نعم ثلاثة فاصلة
أربعة عشر.
وهذا.
การไปที่โรงกลั่นน้ำมันมะกอกทำให้เด็กๆมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่พวกเขาไม่เคยได้ยินหรือเคยพบเห็นมาก่อนเลย เป้าหมายก็คือเชื่อมโยงความรู้จากโลกภายนอกเข้ามาสู่หลักสูตรการศึกษาของเราเด็กๆก็จะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ครับ กิจกรรมที่สองคือการหาเส้นรอบวง ที่อูฐใช้เดินรอบเครื่องบดรวมถึงความเร็วระยะเวลาและระยะทาง
واحدة هنا سيكون قد قطع تسعة أمتار وسبعة وستين سنتيمتر. الآن سنحاول معرفة المسافة التي قطع الجمل لطحن مئة كيلوغرام. إذا لدينا اثنا عشر ثانية، إذا استغل الجمل اثنا عشر ثانية لقيم بدورة واحدة. سنحسب كم سيستغل ل تسعة فاصلة سبعة وستين في قطع الجمل مسافة
قطع
حسبان.
ثمانية وأربعون فاصلة خمسة وثلاثون متر.
إذا ثمانية وأربعين متر وخمسة وثلاثين سنتي سنتيمتر. مئة كيلوغرام. استغرق الجمل أربعين. إذا لطحن نريد معرفة كم سيقطع أو المسافة التي سيقطع الجمل خلال أربعين دقيقة. إذا ثم أربعة في أربعة ستة عشر. إذا ما خصنيش شي حاجة، يعني كتعاود تجي لهنا بعيد على هذوك الأرقام، تجي لهنا وتعاود العملية. إذا من يجوز من يجوز عملية السبورة ألف وتسعمائة وأربعة وثلاثين مدى ها متر، حولناها إلى الكيلومتر، إلى الكي الكيلومتر، فأعطت مسافة الفلوس.
كيلومتر
نعم.
وتسعمائة وأربعة وثلاثون متر.
หลังจากบดมะกอกเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเขาก็จะนำมันใส่ลงในตะกร้า ปิดท้ายด้วยการกดจนแน่นเพื่อคั้นเอาน้ำมันมะกอกแล้วก็น้ำออกมาให้หมด เราจะผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะเด็กๆเราก็จะได้น้ำมันและน้ำมะกอกออกมาทางด้านนี้ ขณะที่ส่วนประกอบอื่นๆเช่นเปลือกและก็เมล็ด ก็จะอยู่อีกด้านหนึ่ง ต้องทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกว่าส่วนผสมของน้ำและน้ำมันจะได้ที่ หลังจากกรองน้ำมันเรียบร้อย เราก็จะนำมากรอกใส่ขวดนะครับ จากนั้นเราก็นำน้ำมันมะกอกกลับมาที่โรงเรียนเพื่อนำไปขายสร้างรายได้ และก็นำเงินจำนวนนี้มาใช้ในกิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม สังคม วัฒนธรรมอื่นๆ ที่จัดขึ้นที่โรงเรียนต่อไป
يلا دي بيها.